วันดี Youtube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปิโตทวันนี้เรามาอยู่กับเกมวันพีดีเจเนรีกันนะครับนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาได้ทําการอัปเดตใหม่นะครับก็คือแบบว่าเกี่ยวกับการสุ่มพลังแฝงนะคุณผู้ชมครับอ่าเราสามารถใช้เพชรเนี่ยสุ่มพลังแฝงได้ ะะเอาแหละก็สําหรับใครที่สนใจร้านรับฟากเกมต่างๆก็ขอแนะนําร้านนี้เลยอ d i ิเบย์ชอ็อปร้านรับฟังเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นบอกฟูฟบุคโดโลโบอกรลกลไอกูนเอ็กวันพีริเจเนรีแล้วก็ชีโตบีไรนะครับแล้วก็ขายผลปีศาจในเกมวันพีริเจเนรีด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะคุณผู้ชมทุกท่านเอาล่ะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงในการอัปเดตครั้งนี้นะฮะเอาแหละจะผมขอขึ้นไปก่อนละกันนะครับหน้าบนพีระมิดนะครับอ่าโอเค โอเคมาถึงแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะสําหรับอาการใช้เพชรสุ่มนะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับแบบว่ามันจะมีช่องเพิ่มเติมมาก็คือใช้10เจมนะครับอ่าแล้วก็จะมีแบบว่าตรงนี้จะมีบอกว่าเรามีเพชรเท่าไหร่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่มโดยการล็อก2ช่องนะสมมติว่าคุณผู้ชมล็อก2ช่องใช่ไหมตอนแรกเนี่ยถ้าไม่ล็อกเนี่ยมันจะสุ่มทีละ10เจมถ้าล็อกมันก็จะ20ถ้าล็อกอีกช่องหนึ่งมันก็จะเพิ่มเป็น80ล้ก็พิ่น,นะครับอ,องนะ อ่าก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขอล็อกช่องดีเฟนซ์ไว้นะครับแล้วก็สุมเมลีนะครับโอ้โอเคแหละเดี๋ยวเรามาสุมกันเลยีกว่าว่าจะเกลือไหมนะฮะอ่ามันก็จะเหมือนการใช้ตังสุ่มเลยแต่ว่าอันนี้ใช้เพชรสุมไงนะครับแหม่ดีนะดีนะดองเพชรไว้1นึ่งร้อยเจสิบเกมโอเคสุมเลยแล้วกันนะอ้เกมนี้จะลดไปอย่างงี้หรออ่าสุมไปแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ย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 กูดวงดีจกักว่า เย yeah. ่มาทุกช่องเลยนะทุกคนโอมาทุกช่องเลยนะดูดิล็อกเลยล็อกเลยโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มผลแสงบ้างละกันนะคุณผู้ชมครับแม่ถ้าเกิดว่าดวงดีนะมึงเอ้ย้ย้ยขอให้เป็นค่าดาบกับดีเฟน์นะผลแสงเฮ้ยโหได้เมลีนะโอเคเดี๋ยวลองสุ่มได้ตังค์ดูนะครับดูดิขอดีใจเลยอทำไมสุ่มได้ตังค์ไม่ได้ว่า e fuck อาจะสุ่มด้วยเพชรก็ได้วะเออสุ่มด้วยตังค์ไม่ได้นะเมื่อกีน้นี้โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทําการสุ่มอีกรอบนึงนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แค่นี้เองเอาใหม่เอาใหม่ใหม่รู้สึกว่ามันขึ้นดีจังเลยนะนี่เดี๋ยวมันขึ้นทุกช่องไงนะคุณผู้ชมอ่าโอ,โอ้โอ้มันขึ้นมันขึ้นทุกช่องเลยดูดิเฮ้ยไม่ธรรมดานะอ่ายังสุ่มได้อีกเยอะเลยอะดูดิดีนะที่ผมเก็บเจมไว้ไม่น่าไปซื้อกระเป๋าเลยไม่งั้นสุ่มได้เยอะกว่านี้อีก นะโอ้กระเป๋าที่เต็มที่ซื้อไว้ทุกชงเลยอะอ่าเราจะส่มให้หมดกันเลยนะเราจะส่งแบบมันต้องได้แล้วแหละนะของดีๆะนะครับแต่ว่าถามแล้วเนี่ยว่าระบบนี้มันดีไหมผมว่ามันไม่ค่อยจะดีสําหรับเอ่อพวกขี้โกงเท่าไหร่เฮ้ยโอ้มันมาวะค่าดับผนแสงเฮ้ยคลิปนี้เนี่ยราหัดมโหดเฉยเลยอะตอนแรกมาแบบกาก,ากเลยครับตอนนี้มาแบบโหดนะครับ เออเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความแบบดีไหมนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกนะฮะมันจะกลายเป็นเกม pay to win นะครับแบบว่าซื้อเกมแล้วก็เอามาแบบว่าสุ่มเนี่ยคุณมาสุ่มได้แบบเยอะมากสุ่มทีละสิบเกมนะฮะถ้าร้อยเกมยังว่าไปอย่าง <c oughs> นะแล้วก็มันมันไม่ดีสําหรับพวกที่ใช้โลบักพิษอะครับอ่าถ้าเขาใช้โลบักพิษแล้วมาซื้อเนี่ยนี่แหละมันขี้โกงนะฮะเลยผมเลยคิดว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ,ะอ่า โอเคเดี๋ยวผมขอสุ่มต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมจะล็อกอค่าดาบไว้นะมันขึ้นดีจังไยนะทุกคนนะดิขึ้นทุกช่องเลยฮนะเออมันบักปะเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาโอเค,อเ,คเว้ยเกลือเนี่ยทำไมขึ้นทุกช่องเลยคุณผู้ชมเฮ้ยผมงงมากเลยฮะเออมารอบนี้ถ้ามันขึ้นทุกช่องนี่แสดงว่ามันน่าจะบักโอ้สองช่องฮนะมันขึ้นดีกว่าใช้ตังสุมอีกนะโอเคตอนนี้ก็สุมอีกรอบนึงครับ อ๋อามาแล้วมาแล้วโอ้ได้ค่าไม่ดีครับต่อไปเป็นรอบสุดท้ายนะโอ้โหก็ถือว่าแหมวันนี้ดวงดีจริงๆมาแป๊บเดียวรหัสกูเก่งเลยอะโอ,โอเคกเกือและ้วนะเกลือแล้วนะครับทวนะโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะแหมแต่ว่ามาแป๊บเดียวรหัสโคดเลยอะเดี๋ยวผมจะลองเอาไอดีหลักมาสุ่มแบบว่า4ี่แสนดูเอามันมีท่านหนึ่งที่ผมอยากจะได้นะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เอา ID ดีหลักมาสุ่มแล้วนะครับก็มีประมาณทั้งหมด450เพรนะครับโอ้โหดูซิว่าจะแบบว่าเกือหรือเปล่านะโดยการที่วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มค่าระเบิดนะเอาให้ได้เมลียเยอะๆเลยนะครับคราวนี้นี่นะมาโอเคเดี๋ยวผมจะขอเมลีเถอะแหมมันจะได้หรือเปล่า450เจมน่าจะได้สักหน่อยแล้วนะโอเคโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาล็อกกันดีกว่าครับล็อกค่าสไนเปอร์แล้วก็ตามด้วยดีเฟนนี่เผื่อเผื่อพลาดไปโดนไงนะ โอเคขอให้ไดเมลีเธอ20เจมไปรอบที่หนึ่งอ่าป่ะเกลือครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าได้ของดีเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงนะ ขีดเป็นสิบขีดเลยเต็มยังได้ดีเฟนต์มาอย่างเยอะเียกูพอแล้ววันนี้กูพอแล้วไม่เอาอะไรละเฮ้ยโอ้ผูช้ชมครับไม่คิดเลยว่าจะมันจะเพิ่มมาเยอะขนาดนี้เพิ่มถึงสิบขีดเลยนะดูดิปุง้งโอ้แม่งคนใหญ่เออนะแ,แม่วันนี้นี่แบบว่าเป็นวันของผมจริงๆไงนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มไปจะดวงดีมันหมหรือเปล่านะครับรู้สึกว่ามันสุ่มแล้วมันดวงดีขึ้นนะครับเอเพชรเนี่ยนะครับนะดวงดีกว่าใช้ตังค์สุ่มอย่าเย็ดเแค่เออมันก็ดีนะแบบว่าเราออนวันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เพชรวันละ10เพชรมานะครับเราก็เปิดกล่องได้เลยนะครับแมวันนี้เป็นวันของหมจริงๆเลยในการสุ่มพลังแฝงเนี่ยโอ้โหแถมยังได้ดีเฟนซ์มาด้วยนะเฮ้ยผมสุ่มดีเฟนซ์ดีกว่าที่เหลือเนี่ยนะแม่ อาละ,ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทําการสุ่มพลังแฝงเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยเหลือ1 0เจมตอนนี้ไม่ได้พลังแฝงดีเฟนต์ระเบิดเพิ่มมานะครับก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็พอใจแล้วนะฮะส่วนตัวผมแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยระบบนี้เพราะว่ามันแบบยังไงล่ะไอคนที่แบบว่าใช้โลบักพิษอะมาซื้อเพชร1 0 0 0เพชรเนี่ยแล้วก็ไปสุ่มเนี่ยนะมันทําให้แบบว่าเออมันดูไม่ลําบากลําบนเท่าไหร่แล้วอะนะครับนะแบบว่าปกติเนี่ยเราจะฟาร์มตังแบบทั้งวันทั้งคืนนะแล้วมาสุ่มแล้วก็เกล แต่นี่คือแบบว่าใช้โมบักพิษเติร์มา,าผมว่านะมันไม่เวิร์กเท่าไหร่เพราะว่ามันจะแบบว่ามีแต่คนเก่งทั้งหมดเลยนะเพราะว่ามันจะเก่งแบบเก่งแบบไม่พยายามอ่ะเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลากไปก่อนฝากกดไลค์กดซับสไครยด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า